ยังขายทางใดบ่นี่ หรือจังใด
ขายได้เลย
ขายได้แล้วบ่นี่
อันนี้กำลังจับคู่ครับ
อ๋อกำลังจับคู่อันนี้เป็นแม่พันธุ์พ่อพันธุ์บ่
แม่น มันสิเป็นแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ทั้งหมดแหละเพราะว่าเขาจับ
โอ้
เพราะมันไข่ได้ 3-4 มื้อเขาก็จับออกขายนะ
อ๋อ ตอนการเลี้ยงมันก็
ตอนการ
เบิดแค่นี้เอาบ้านนี้
เพาะไข่
มีสิขายสิมีขายทั้งโตแล้วก็ขายหยังแหน่บัด
ขายไข่ครับ
ขายไข่
ไข่นี่ก็
ขายจังได
ขีดละ500
ขีดละ500
แม่น
รับประกันบ่ไข่นี่เอาไป
แม่นแม่น
รับประกันพร้อมเนาะ เอาไปนี่แนะนำเบิดแม่นบ่ว่าเฮ็ดเลี้ยงวิธีเลี้ยงจะได้จังใด
แม่น มันก็บ่ยากดอกว่าแต่หญ้าพอ
โอ้อย่าให้ขาดหญ้า
ครับอย่าให้ขาดหญ้า
ว่ามัน สวัสดีครับ FC ทุกท่าน เดี๋ยวมื้อนี้พา FC มาดูการเลี้ยงตั๊กแตนเนาะมาหาหมู่อยู่บ้านดอนติ้วมาหาหมู่เนาะตอนนี้อยู่กับเจ้าของบ้านเพิ่นละอ้าว
สวัสดีครับ
นี่เฒ่าแก่เฒ่าแก่นี่เฒ่าแก่พลาสติกเด้อผู้ใดสนใจสิฉีดพลาสติกวันยังก็มีเบอร์โทรบ่ให้บ่จ่ายบ่เบอร์โทรใช้แนวใด
นี่ละเฮ็ดอันนี้ขาย
ยังไม่ยังล่ะไม่ยังล่ะนี่
ถ้วยรองน้ำยาง
ถ้วยรองน้ำยางนี่เนาะนี่เพิ่นก็ขายอยู่เนาะนี่เนาะเพิ่นฉีดให้อยู่
แม่น ประมาณนี้ละ
เบอร์ติดต่อมีเบอร์ติดต่อบ่
081
081
7345
7345
795
795หวานพลาสติก
แต่ว่าปัจจุบันนี่เลี้ยงตั๊กแตน
ปัจจุบันนี้เลี้ยงตั๊กแตนแล้วว่าซั่นเนี่ยเนาะเดี๋ยวพา FC มาเดินดูตรงนี้นี่มีขายไข่ก็ขายแม่นบ่โตก็ขายทุกอย่างเนาะนี่เนาะ FC มาดูเนาะนี่เนาะ
พนักงาน
มัน
ตั๊กแตน
ตอนนี้เป็นมืดๆเนาะนี่เนาะ FC ดูเนาะนี่นี่เนาะตั๊กแตนนี่เนาะ
ทางคือมันจะให้แก่ๆคือ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปให้เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะไปเรื่อยๆบ่ได้รีบเพิ่นบ่รีบเพิ่นบ่รีบว่าไว้เองซื่อดอกนี่เนาะอันนี้เนาะอันนี้นี่มันเป็นอาหารอันนั้นก็มีแม่นบ่
มีครับ
อาหารเสริมบ่
อาหารเสริมมีแต่ห้ำ
โอ้นี่เนาะนี่เนาะ
หลักก็คือ
น้ำต้นเมื่อง่ายป่ะเจ้า
นี่เนาะ
มันเมื่อง่ายตัวบ่
เนาะ ตั๊กแตนเนาะ
ถ่ายรูปแล้วสิเอาโทรศัพท์เจ้าของถ่ายบ่ได้
มีอยู่ มีจัก มีส่ำนี่บ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่เรือนบ่ ห้า หกเนาะ โอ้ หลายเนาะ นี่เนาะ เนาะ โอ้
สิเปิดให้ถ่ายนี่
ฮะ ห้วย นี่เนาะ เบิ่งเพิ่นสิเปิดให้ถ่ายว่าซั่น นี่เนาะ เอฟซีเข้าไปดูเนาะ นี่เนาะ เอฟซีได้ดูใกล้ๆ เลย นี่เพิ่นอนุญาตให้ถ่ายใกล้ๆ เลยนะ
โอ้ หลายขนาด
นี่เนาะ
กำลังกินที่นั่น
เอฟซีได้ดูครับเนาะ ไอ้ตัวนี้ยังใหม่บ่ ยังขายทันได้บ่นี่ หรือจังใด
ขายได้เลย
ฮะ ขายได้แล้วบ่นี่
อันนี้กำลังจับคู่ครับ
อ๋อ กำลังจับคู่ อันนี้ แม่น เป็นแม่พันธุ์พ่อพันธุ์บ่
มันสิเป็นแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ทั้งหมดแหละ เพราะว่าเฮาจับ
โอ้
พอมันไข่ได้ 3-4 มื้อเฮาก็จับออกขายนะ
อ๋อ
แซ่บ มีไข่พร้อม
โอ้
คันไปขายเพิ่น
เอาลืมละ กำลังสิเว้า ให้มันจับคู่แล้วมันก็มีไข่
ครับ
มีไข่แล้ว เอาอธิบายเบิ่งดูบาดนี้
ไข่ เฮากะว่าไข่ประมาณ 3 มื้อถึง 4 มื้อเฮาก็เอาโตออกขาย
เออ เพราะว่า
พวกที่เหลือก็สิมีไข่ไปนำ
มีไข่ไปนำ แล้วก็เหลืออยู่ในโตไปนำ
แม่น
โอ้ ผู้กินก็สิได้แซ่บเนาะ
บ่ให้ไข่หมด
เออ
ไปไข่ออกเบิดเลยบ่แซ่บเด้บาดนี้ คนก็บ่อยากซื้อ
อ๋อ
แต่ว่าไข่ออกมาแล้วก็
การเลี้ยงนี่จะได้การเลี้ยงมีหยังในอาหารมัน
อาหารก็หญ้าครับ สำคัญคือปลูกหญ้าให้พอ
หญ้า หญ้าหยังล่ะ
หญ้าเนเปีย หญ้าหวาน
อ๋อ
หญ้าอิสราเอล หญ้าทั่วไปก็กิน
อ๋อ
ใบไผ่ก็กิน ใบส้มป่อก็กิน
เออ
ใบกล้วยก็กิน
ไอ้เวลามันไข่แล้วนี่บัด
นั่นแหละ
มันฟักนี่สิจังใด
ไข่ในทราย
โอ้ นี่เนาะ
ครับ
เพิ่นว่าไข่ในทราย
ไข่ในทราย แล้วก็เฮาก็ พอมันไข่แล้วเฮาก็เอาออกมา เอามาเพาะอีกทีหนึ่ง
โอ้ เอาไข่นี่ออกมาเลยเห็นบ่ ครับ โอ้ ยกออก ยกออกมาอีกทีหนึ่ง
ครับ นี่คือตัวเพาะ
โอ้ นี่ โอ้ นี่เนาะ วิธีเพาะเนาะ
วิธีเพาะไข่อยู่ในนี้ ไข่อยู่ในนี้
นี่เนาะ นี่ไข่อยู่ในนี้เนาะ
ครับ
โอ้ บ่ได้เอาไว้เหิงบ่นี่ จักสิเป็นโตนี่
ประมาณ 10 มื้อครับ
ประมาณ 10 มื้อ
ครับ
10 มื้อนี่สิเอาเฮ็ดจังได๋ต่อ
10 มื้อนี่เกือบมันก็สิบ่ออกมาเป็นโต
เป็นโตเลยบ่ เอาไว้จังซี่นี่นะ
แม่น เอาไว้จังซี่อะ 10 มื้อก็สิออกมาเป็นโต
ออกมาเป็นโต
แล้วก็หดน้ำเช้าแลงเช้าแลงจนว่ากว่ามันสิบ่หมด
โอ้ แล้วโตมันสิออกมาเองเลยบ่
แม่นครับ
โอ้ มันสิหมุนออกมา
แม่น หมุนออกมา หมุนในทรายออกมา
โอ้ หมุนออกมา
หมุนออกมา
โอ้ แล้วก็เอา หลังจากหมุนออกมาแล้วจะไปใส่ต่อกัน ประมาณ 10 มื้อ
ถึง 15 มื้อ
10 มื้อถึง 15 มื้อ
ครับ
โอ้ แล้วไปใส่ ไปลงอันนี้บ่
ลงใส่ใน
นี่บ่ นี่บ่ นี่บ่
แม่นครับ
โอ้
เตรียมคอกไว้ให้มัน
ในคอกโอ้แล้วก็เตรียมคอกไว้
ครับ
แล้วก็มั่งใส่นี่
ครับ
แล้ว ต้นอ่อนนี่ เอาหยังให้มันกินตอนแรก
ก็หญ้าคือกันครับ
หญ้าคือกันเลยบ่
แม่นหญ้า หญ้าคืออาหารหลักของตั๊กแตน
โอ้ แล้ว ประเภทอาหารเสริมอาหารหยังนี่มีบ่
มีแต่ห้ำครับ
มีแต่ห้ำ
ใส่แต่ห้ำอย่างเดียว
โอ้แบบบ่ได้ใส่อาหาร
หัวอาหารเราบ่ใส่
โอ้แบบว่า คันใส่หัวอาหารมันสิกินบ่แซ่บบ่
แม่น
คือจั่งใดโอ้ นี่แหละครับ การเพาะตั๊กแตนขายเนาะครับ
ขายไข่มันก็ขาย
เออ เอาเห็นเบิดละเบิดแค่นี้เป็นบ่ขั้นตอน
ครับผม
ตอนการเลี้ยงมันก็
ตอนการเลี้ยงก็
เบิดแค่นี้เอาบาดนี้
เริ่มจากเพาะไข่
มีสิขายสิมีขายทั้งโตแล้วก็ขายหยังแหน่บาดนี้
ขายไข่ครับขายไข่ไข่นี่ก็
ขายไข่ ขายจั่งใดล่ะ
ขีดละ 500
ขีดละ500
แม่น
รับประกันบ่ไข่นี่เอาไปนี่
แม่นแม่น
รับประกันพร้อมเนาะ เอาไปนี่แนะนำเบิดแม่นบ่ว่าเฮ็ดเลี้ยงวิธีเลี้ยงจะได้จั่งใด
แม่นครับ มันก็บ่ยากดอกว่าแต่หญ้าพอ
โอ้อย่าให้ขาดหญ้า
ครับอย่าให้ขาดหญ้า
ว่ามันงัวเลยเนาะบาดนี้
ครับ บ่ต้องให้น้ำบ่ต้องให้หยัง
อ๋อ
มีแต่หญ้าพอ
มีแต่หญ้าพอ
เฮาก็เลี้ยงไปเลยจนสังเกตว่ามันติดปีกหมดมันสิจับคู่ให้เห็น
เออ อ๋อ
พอมันจับคู่ให้เห็นเฮาก็เตรียมทรายไว้เลย
อ๋อ
เตรียมทรายมันไข่
ต้องใส่ทรายแม่นบ่
ครับ
ทรายนี่ทรายละเอียดหรือทรายทั่วไป
ทรายละเอียดทรายนี่ล่ะทรายโขงทรายหยังเฮานี่ล่ะ
อ๋อ อ๋อบ่ต้อง
เฮาก็มาห่อนๆแล้วก็ใส่กระบะไว้มันไข่
อืม
เฮาก็เบิ่งว่ามันจับคู่หลายแล้วบ่ถ้าจับคู่หลายแล้วก็คือเตรียมทรายเลย
อืม
บาดนี้มันก็สิไข่ไปเรื่อย3-4มื้อเฮามาเบิ่งว่าเออมันไข่พอประมาณ3-4มื้อแล้วก็ เอาตัวออกขาย มันก็สิมีติดไข่ไปนำในตัวมันนี่
แต่ว่าเคล็ดลับมันก็คือบ่ให้มันไข่เบิด
ครับบ่ให้ไข่หมด
มันก็สิกินแล้วมันก็
มันก็สิแซ่บ
สิแซ่บ
ลูกค้าก็สิติด
ติดใจบ่ การขายนี่ขายกิโลจั่งใด
กิโลหนึ่ง350ครับ
มื้อละ อ๋อแต่แล้วแต่พื้นที่พร้อม
แม่น ผมขายอยู่ปัจจุบันนี่ก็3ขีดร้อย
อ๋อ3ขีดร้อย
แม่น
บ่มีไอ้ประเภทว่าสารพิษสารหยังบ่มีเลยแม่นบ่
บ่มีครับ
อ๋อมันอยู่กับหญ้านำเนาะ
หญ้าอย่างเดียว
อ๋อกับหญ้านี่ก็อย่าไปฉีดยาฉีดหยังเนาะ
ครับ
อ๋อ โอเค
<laughs>
นี่แหละครับ การเลี้ยงตั๊กแตน
แม้แต่เฮาปะแป้งมาหรือปะครีมมาครับบ่ให้มาเข้าใกล้
อ๋อ
ตั๊กแตน
แบบว่าแบบธรรมชาติธรรมชาติเลยเนาะ ครับ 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 นี่แหละครับ การเลี้ยงตั๊กแตนเนาะครับเนาะ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาได้เนาะครับ เอาเบอร์โทร ดูเบอร์โทร
0926853279
ครับ
0897706895
เดี๋ยวสิลงไว้ให้เด้อครับเด้อ ครับ ผู้ใดสนใจการเลี้ยงตั๊กแตนเนาะครับเนาะ จากบ้าน
ดอนติ้ว หมู่ 5 ตำบลเจียด
ดอนติ้ว
อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี
ครับ ครับ
ตั๊กแตนปาตังก้าอารีฟาร์ม
อ๋อ อารีฟาร์ม
ครับ
<laughs> นี่แหละครับเนาะ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาได้เด้อครับเด้อ ครับ ขอบคุณเพิ่นหลายๆ เด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับ ครับ ก่อน
เปิดประตูเข้าถ่ายเลยก็ได้ครับ
บ่ โอเคครับ นี่เนาะ เพิ่นอนุญาตให้เบิ่งคักๆ เปิดประตูเข้าดูเลย บ่แม่นเข้าไปทั้งคนนะครับเด้อ เพิ่นให้ถ่ายคักๆ ให้เอฟซีได้ดู นี่เนาะ นี่เนาะครับ หลายครับ นี่ก็มีแต่หญ้าใบไผ่ก็ได้ นี่เนาะ
หญ้าใบไผ่ ใบกล้วย
หญ้าใบไผ่ ใบอ้อย ใบกล้วย ใบอ้อย กินได้เบิดเนาะ
ครับ นี่ก็เริ่มสิจับคู่แล้วนี่
นี่เนาะ เดี๋ยวเฮ็ดให้มันบินให้ดู เออ นี่เนาะครับเนาะ นี่ล่ะ นี่ใกล้สิได้จับคู่ ใกล้ก็สิได้ขาย คันจับคู่นี่ก็เลยขายเลยแม่นบ่
ครับ ครับ จับคู่ก็รอไข่บาดนี้
อ๋อ รอไข่แล้วก็จับไข่ได้เลย โอเคเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปตั๊กแตนปาตังก้าเนาะ การเลี้ยงตั๊กแตนก็ขอปิดคลิปไว้ตรงนี้เด้อครับเด้อ อย่าลืมเข้าไปกดติดตามหน่อยเด้อครับเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ยังบ่ได้ติดตามก็เข้าไปติดตามเนี่ยครับ ช่องเซอร์ชาแนลนะครับเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่เนาะครับ คลิปนี้ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ นี่เนาะ
จุลินทรีย์
นอกจากขายโตแล้วยังมีขี้มันเนาะครับนี่
ครับ
มูลตั๊กแตนเนาะ
มูลตั๊กแตน
นี่ ใส่ไฮ่ใส่นาก็ได้เนาะ หลายคัก
แม่นครับ
นี่เด้อ นอกจากขายโตแล้วก็ขายมูลมันได้นะครับเนาะ ใครสนใจเด้อครับเด้อ